ดวงคนเกิดราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน 2567 จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับดวงชะตาเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรโดยคลิปนี้จะประกอบไปด้วยความรักคนโสดคนมีคู่การงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานคนที่มีงานทำแล้วไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะหรือธุรกิจส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องของการเงินโชคลาภต่อด้วยสุขภาพและปิดท้ายนะครับด้วยเลขมงคลราศีพิจิกนะครับดวงจะเป็นอย่างไรดูซิพื้นดวงนะครับอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อดีตนะครับไพ่ขึ้นเป็นเหล่าอสูรผู้ถูกหลอกนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น7ไม้นะในเรื่องต่างๆที่บังเกิดขึ้นในอดีตของตัวคุณเองเนี่ยมันเจอหลายๆอย่างที่มันเป็นเรื่องของผู้คนด้วยนะครับเป็นเรื่องของความผิดพลาดด้วยนะมันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยว่าจะไปต่อจะทำอย่างไรในการจัดการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรื่องราวต่างๆให้มันบังเกิดผลที่ดียิ่งขึ้นด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะครับปัจจุบันนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเต้นรำแห่งมหาเทพนะครับคือมันเป็นในเรื่องของพระศิวะพระแม่นะครับแล้วก็มีพระพิฆเนศพระคันธุกุมารนะกำลังไร่รำตาละวะอยู่นะครับคือเป็นพลังงานที่เกิดความเติมเต็มพลังงานที่มาจากคุณเองนะครับพลังงานที่คุณสร้างขึ้นมาและมันทำให้เกิดความกล้ามากขึ้นเพราะไพ่ขึ้นเป็นความกลัวขึ้นเป็นเก้าดาบนะครับคือสิ่งที่มันเป็นความกลัวเป็นความกังวลของคุณเองในช่วงนี้มันมาจากอดีตอย่างที่บอกว่ามันพบเจอปัญหาในอดีตผ่านมาแล้วนะครับและเราต้องสู้ต่อทำต่อด้วยพลังใจของคุณนะอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์ปราบนะครับวรุกาสูรนะคือวรุตาสูรเนี่ยเป็นพลังงานของการต่อสู้นะครับที่จะต้องใช้ เรื่องของเหตุและผลการจัดการเรื่องต่างๆนะครับไพ่ขึ้นเป็น3ดาบนะในเรื่องต่างๆที่มันอาจจะประสบพบเจอนะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆนะแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับเราเอาชนะได้ด้วยความที่เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนั่นเองในเรื่องต่างก็อย่าไปคิดเยอะนะครับไพ่ขึ้นตกความคิดเยอะมากๆเลยเพราะว่ามาจากอดีตที่มันเจอเรื่องหนักๆเรื่องหน่วงมามากๆนะครับปัจจุบันหากจัดการได้ดีความกลัวเหล่านี้มันจะลดน้อยถอยลงไปสิ่งที่เป็น3ดาบมันก็จะไม่เป็นดาบและมันไม่ทิ่มแทงตัวเองและมันจะดีขึ้นนะครับด้วยภาวะจิตใจภาวะความมั่นใจของคุณเองนะครับเราดูซิว่า ความรักเป็นอย่างไรนะครับคนโสดดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรคนโสดไพ่คือการสื่อสารการพูดคุยการพบปะการพบเจอในเรื่องของความรักนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเอาชนะในเรื่องของใจอาจจะมีเรื่องของภาวะจิตใจต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของความที่มันกังวลใจคิดมากเจอความรักแบบนั้นเจอความรักแบบนี้มันทำให้เรากลัวดังนั้นไพ่ขึ้นชนะมันเอาชนะจิตใจตัวเราให้ได้นะในเรื่องสิ่งที่ทำได้มันเป็นสิ่งที่เรามองว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับที่คุณได้พบได้เจอและได้รักแบบไหนรู้จักอย่างไรและไปต่ออย่างไรในเรื่องของความรักก็สามารถดำเนินต่อไปได้นะครับก็ไม่ได้หนักเหนือบากกว่าแรงในเรื่องของความรักนั่นเอง มาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรปั๊บคนมีคู่ไพ่ขึ้นพักผ่อนหย่อนใจการสร้างความสุขการสร้างความรู้สึกที่ดีการรักษาน้ำใจการทำความเข้าใจในเรื่องของความรักนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เราจะรักษาจิตรักษาใจกันอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้าหมายถึงการเห็นอกเห็นใจการสร้างความรู้สึกการสร้างความเมตตาให้กันและกันและมันจะเกิดความสุขใจนะในเรื่องคู่ของคุณเนี่ยถามว่าในช่วงนี้มันดีไหมมันไม่ถึงขั้นที่ไม่ดีนะแต่เป็นเรื่องของความกังวลที่มันติดอยู่ในใจของตัวคุณเองมากกว่ามันเป็นความกังวลที่มันเคยประสบพบเจอปัญหานะครับปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะมันมาสู่ในสิ่งที่มันเป็นความแบบต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์ใจกันและมีเหตุมีผลนำมาสู่อนาคตที่เราจะรักกันมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของ การงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานจะได้งานทำไหมดูซิในเรื่องของการหางานไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่กำลังจะมีเข้ามาเหมือนกันนะครับสิ่งที่เข้ามามันเกิดความกังวลว่าคุณมีศักยภาพพอหรือเปล่ามันกังวลเองจนเกินไปหรือไม่เนี่ยต้องดูให้ดีเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นความเครียดสะสมนะในเรื่องของความกังวลใจที่บังเกิดขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการรักษาจิตรักษาใจไพ่คือเป็นแพทย์เลยนะการดูแลจิตใจตัวเองนี่แหละเป็นหลักสำคัญการที่เราต้องสร้างพลังใจในตัวคุณเองมั่นใจให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะช่วยทำให้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการได้งานทำเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันไพ่แนะนำอะไรไหมดูซิไพ่ขึ้นว่าต้องพักผ่อนจิตใจไพ่คือเป็นเล่นเกมเลยนะคือมันต้องพักผ่อนจิตใจหน่อยในเรื่องของภาวะจิตใจที่มีในช่วงนี้นะเรามีพลังใจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ช่วยได้พลังใจที่ได้มากยิ่งขึ้นนะไพ่คือครอบครัวกลับไปหาพ่อหาแม่นะครับอยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนนะครับคนที่เรารักก็จะช่วยในเรื่องการเยียวยาจิตใจเจอภาวะมรสุมอะไรก็ตามเจอความอบอุ่นเจอพลังใจในครอบครัวก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะอย่างไรต่อดูซิไพ่ขึ้นว่าสัตว์เลี้ยงก็ช่วยได้นะมีน้องหมามีน้องแมวมีสัตว์เลี้ยงที่รักหรือยังไม่มีถ้าเรามีเวลานะครับดูแลน้องก็สามารถนำน้องเข้าบ้านมาได้เพื่อจะสร้างสีสันในบ้านของเรานะครับสร้างความสุขให้กับเราก็ช่วยได้นะแล้วแต่บุคคลถ้าเราเป็นคนรักสัตว์และมีเวลาจะเลี้ยง ก็สามารถที่จะเสริมความสุขในเรื่องของความสบายใจความสุขใจในแต่ละวันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ ทำงานประจำหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องความเครียดนะครับความเครียดสะสมในเรื่องความคาดหวังในเรื่องอนาคตของตัวคุณเองนะในสิ่งที่ต้องค่อยๆรักษาตัวเองเนี่ยรักษาตัวเองนี่มันหมายถึงว่าการดูตัวเองว่าเราควรจะเสริมทักษะควรทำอย่างไรในการจัดการในการแก้ไขปัญหาที่มันบังเกิดขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเองจะหาทางอย่างไรแล้วก็ต้องมีคนให้คำปรึกษาด้วยบางทีการดูด้วยตัวเองเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เห็นนะมันต้องหาคนที่ เขามองเราในอีกมุมนึงอีกด้านนึงนะทำให้เราเกิดการที่จัดการแก้ไขในเรื่องของความเป็นไปของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะในเรื่องของการทำงานต่างๆจะได้เกิดความไม่ผิดพลาดจากการที่โอเคเราดูในเรื่องของการที่เราควรเสริมอย่างไรควรทำอย่างไรลองปรึกษาคนรอบข้างที่เขาไว้ใจที่เราไว้ใจเขาได้เนี่ย มันก็มีการที่เรามีการปรับนะครับในเรื่องของการกระทำต่างๆให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของงานของเรานะครับ ดูซิว่าแล้วสิ่งที่ต้องระวังมีเรื่องอะไรดูซิสิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นทำอาหารนะคือไม่ใช่ระวังอาหารการกินอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทักษะความรู้มากกว่านะในเรื่องของการกระทำต่างๆต้องมีการโฟกัสต้องมีเรื่องของรายละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับการเตรียมความพร้อมการทำอาหารก็ต้องเตรียมนะเตรียมวัตถุดิบเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นอาหารแต่ละชนิดแต่ละจานมันก็ไม่เหมือนกันนั้นต้องเกิดจากการที่เราเรียนรู้เกิดจากการที่เราเสริมทักษะมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้มันเกิดความอร่อยมากขึ้นก็เหมือนงานที่เราทำนี่แหละมันก็ต้องมีความเล็กๆน้อยๆที่เราต้องใส่ใจดูแลให้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆที่ไพ่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับไพ่ขึ้นไปเล่นดนตรีนักเล่นดนตรีก็ต้องใช้ในเรื่องของความรู้ทักษะความสามารถไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะแต่เป็นเรื่องของพรแสวงด้วยดังนั้นงานที่เราทำอาจจะหนักหน่อยในห้องช่วงนี้อย่าไปกลัวเป็นกังวลเราสามารถทำได้เชื่อมั่นในความเป็นตัวคุณเองและคุณจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ไพ่ขึ้นไปนอนไม่หลับเนี่ยเป็นความกลัวความกังวลความคิดมากของคุณเองที่มันยังไม่เกิดนะครับดังนั้นสิ่งที่ยังไม่เกิดเรายังสามารถทำมันได้อยู่นะแต่คุณยังคิดว่าคุณทำไม่ได้สักวันหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นเองเพราะคุณคิดย้ำๆซ้ำๆว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราต้องคิดว่ามันเป็นไปได้และใช้การลงมือทำใช้ความมั่นใจของคุณเองก็จะสามารถเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานและคนที่เบื่องานนี่จะมีโอกาสที่ดีไหมดูซิสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรไพ่คือเป็นชั่งใจเหมือนกันนะมันเหมือนแบบมันยังคิดไม่ตกเหมือนกันในเรื่องของการโยกย้ายนะครับ ถามว่าโอกาสมันมีมาไหมโอกาสมันมีมานะไพ่คือเป็นนางฟ้าเลยนะ แล้วมันจะดีกับเราไหมเนี่ยมันก็ยังเตรียมความพร้อมไม่มากพอนะเพราะว่ามันยังชั่งใจมันยังไม่เกิดความไม่มั่นใจอยู่แล้วก็มันยังมีหลายๆอย่างที่เราเองเนี่ยก็ยังไม่รู้อีกนะครับในเรื่องของการตัดสินใจมันเลยยังตัดสินใจไม่ได้เลยทันทีนะเป็นการวางแผนในปัจจุบันก่อนจัดการปัจจุบันจัดการปัญหาในปัจจุบันเนี่ยให้ดีก่อนจะดีกว่านะครับไม่เปลี่ยนแปลงไม่โยกย้ายดีไหมดูซิ มันเป็นการที่เรารอจังหวะเอ้ยมันก็ดีนะเป็นการรอจังหวะที่มันรอสุกงอมก่อนนะรอให้มัน เห็นผลมากกว่านี้ก่อนรู้เยอะเยอะกว่านี้ก่อนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมันก็ยังเป็นช่องทางที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าโอเคเราจัดการปัญหาปัจจุบันให้เรียบร้อยแล้วและโอกาสมันมีเข้ามาและความสามารถของเราถึงด้วยมีคนรองรับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทำให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นเอ้ยมันก็มีโอกาสนะในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นในอนาคตดังนั้นในปัจจุบันก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะก็แล้วกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นการเตรียมความพร้อมก็จะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาโอกาสนะครับหาโอกาสจากคนรอบข้างเหมือนกันแล้วก็ฝึกฝนนะครับโอกาสมาแล้วก็ฝึกฝนฝึกปรือในเรื่องของความรู้ทักษะต่างๆมันทำให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองเลยว่าคุณจะ จัดการอย่างไรทำอย่างไรนะครับเป็นการใช้ความกระตือรือร้นใช้ความกล้าที่จะเอาชนะความกลัวของคุณเองเพื่อจะได้เพชรเม็ดงามเพชรเม็ดโตนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่มันก็ยังมีความกลัวบ้างมีความกังวลบ้างกับความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดนี้มันจะมาพร้อมกับการที่ฝึกฝนการกระทำการต่อสู้ก็จะเกิดความสำเร็จจากความรู้ความสามารถของคุณเองนะครับมาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นเป็นรูปวัดนะไม่ใช่ว่าต้องหนีไปบวชเข้าวัดเข้าวานะไม่ใช่ขนาดนั้นคือไพ่ขึ้นว่าสร้างความสบายใจนะครับอยู่ในสถานที่สบายใจทำให้เราคุณคิดงานออกนะครับมันเกิดในเรื่องของไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เกิดจากการที่คุณเองเนี่ยต้องหาคนให้คำปรึกษานะครับแน่สบายใจเนี่ยมันมาจากคนที่ให้คำปรึกษาด้วยนะครับมันจะเป็นอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นหุ้นส่วนอาจจะเป็นคนรอบข้างเป็นภรรยาเป็นแฟนของเราเป็นพ่อเป็นแม่ของเราถ้าหากเราสบายใจก็ทำให้คุณเนี่ยมันเกิด ความรู้ความเข้าใจตัวเองด้วยแล้วควรแก้ไขจัดการปัญหาอย่างไรที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับอย่างไรต่อให้คือว่าทุกอย่างเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคำปรึกษาถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆที่เรารู้แล้วแหละแต่บางอย่างก็ต้องรอเวลาที่มันจะสำเร็จดังนั้นก็ทำอะไรแล้วบางทีมันสำเร็จเลยในวัน2วันบางทีมันสำเร็จในเดือน2เดือนบางทีมันสำเร็จในปี2ปีดังนั้นคุณก็ต้องรอเหมือนกันแต่ให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณทำเองในปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้วนะเฮ้ยเราทำเต็มที่สุดความสามารถณสติปัญญาเรามีในปัจจุบันแล้วและเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันและความรู้ความสามารถสิ่งที่คุณทำมันจะตอบคุณตอบประโยชน์และเกิดความปังได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของสำหรับคนที่จะลงทุนเพิ่มนะครับขยายธุรกิจเนี่ยการลงทุนในหุ้นช่วงนี้มัน เป็นจังหวะที่ดีที่ปังหรือเปล่าดูซิ สำหรับคนที่ลงทุนนะครับไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสมีคนชักนำนะไพ่ขึ้นเป็นแบบครอบครัวที่มันเป็นเหมือนทั้งหุ้นส่วนทั้งคนรอบข้างเหมือนกันนะครับ มันก็มีโอกาสไพ่ขึ้นได้ปลาตัวใหญ่ไม่ได้ผลกำไรที่มันสามารถสร้างขึ้นได้แต่ก็ระวังความกลัวมากกว่านะครับไพ่ขึ้นมันผูกติดเนี่ยเรามองในเรื่องของเป็นเรื่องอดีตมากกว่านะครับเรื่องอดีตที่มันมีความกลัวว่ากลัวผิดพลาดกลัวลงทุนแล้วมันเป็นแบบเดิมอะไรแบบนี้มันก็อาจจะกังวลเกินไปแต่ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันสามารถเกิดผลกำไรได้อย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสที่จะคว้านะจับปลาได้เลยจับปลาได้ทั้งสองมือเลยมานะจับปลาแบบแน่นเลยได้แล้วมีเงินมีทองด้วยโอ้ชัดเจนมากๆก็ถือว่าความรู้ความสามารถคุณไปถึงแล้วแต่ความคิดความกลัวคุณนะมันไปไม่ถึงกับความสำเร็จนั้นมากกว่านะครับอาเซียไม่ลงทุนเป็นอย่างไรไม่ลงทุนไพ่คือว่ามันเป็นความแบบ นิ่งเฉยนะเพราะไอ้ความกลัวของเรามันครอบงำจิตใจตัวเรามันก็รู้สึกแบบอิสระรู้สึกไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าความเครียดปัจจุบันของคุณเองเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมันเหมือนเรายก อะไรบางอย่างออกจากอกนะครับแต่ก็ระวังเหมือนกันว่ามันก็เกิดความเสียดายหรือเปล่านะเพราะโอกาสมันมีแต่หากจิตใจคุณมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยโอเคไม่เป็นไรหากจิตใจคุณไหวก็แนะนำให้ลงทุนจะได้มีเงินมีทองมีทรัพย์เพิ่มขึ้นนั่นเองก็อยู่ที่ภาวะจิตใจของคุณเองก็แล้วกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรนะครับการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้รับการเงินเหมือนกันนะโอกาสการเงินก็เริ่มมีเข้ามาแต่ต้องเก็บเงินเก็บทองหน่อยนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ได้มีโอกาสจะได้รับเงินรับทรัพย์เก็บเงินเก็บทองได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ได้อยู่มากน้อยแค่ไหนด้วยนะขึ้นอยู่กับการที่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวที่จะทำต่อสร้างต่อแล้วก็ทำให้มันบังเกิดผลที่ดีในเรื่องของธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินของเราเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะแต่เป็นการที่เราก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็จัดการเรื่องของการเงินของคุณเองเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆมากกว่าในเรื่องต่างๆมันจะได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูช่องทางดีกว่านะครับช่องทางแรกในเรื่องของการเงินนะครับเป็นอย่างไรไพ่คือเป็นความเครียดสะสมนะไอ้ความเครียดก็นำพาเรื่องของการใช้เงินได้เหมือนกันดังนั้นไอ้เปลี่ยนความเครียดเป็นแรงผลักดันนะครับเป็นแรงผลักดันในการหาเงินหาทองเป็นแรงผลักดันในเรื่องของไพ่คือว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการเงินจะมีเข้ามาดังนั้นในเรื่องของช่องทางที่มันมาด้วยคนรอบข้างด้วยงานที่ทำประจำแล้วมันส่งเสริมนะครับทำให้มันได้เงินเสริมเงินพิเศษได้ OT ได้อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นนะแต่ไอ้ความกลัวความกังวลเนี่ยบางทีมันเครียดจนเกินเหตุเกินไปนะครับเรื่องการเสียเงินเสียทองมันก็จะมีเข้ามาได้ด้วยดังนั้นคนให้โอกาสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ได้ในเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์อีกหนึ่งช่องทางนะครับช่องทางต่อมานะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการระวังเรื่องค่าใช้จ่ายรายจ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะบางทีมันก็เฮ้ยฉันอยากจะซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อจะให้ตัวเองมีความสุขนะครับมันก็ต้องระวังเหมือนกันเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์การซื้อนู่นซื้อนี่มากเกินควรเกินไปนะต้องใช้สติเนี่ยไพ่คือว่าจับปลาให้มั่นหมายถึงว่าจับเรื่องของรายจ่ายให้อยู่ไม่งั้นเนี่ยเงินจะรั่วไหลนะรั่วออกตะกร้าออกหมดเลยรั่วออกกระเป๋าหมดเลยแบบเนี้ยก็ต้องระวังนะเรื่องของสติสัมปชัญญะในการใช้จ่ายเงินช่องทาง2จะเน้นในเรื่องของการเก็บเงินให้อยู่ช่องทางแรกจะเน้นในเรื่องของการทำงานปัจจุบันให้ดีที่สุดและงานเสริมงานเพิ่มเติมจะตามมาเองหรือเงินเสริมเงินเพิ่มเติมก็จะมาหาเราเองนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภมีไหมดูซิโชคลาภไพ่ขึ้นเป็น นิพพานนะนิพพาน ยังไงต่อไพ่ขึ้นเป็นพระกาฬนะครับคือมันเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราต้อง มากับจิตใจนะในเรื่องของโชคลาภมาจากจิตใจของเราทั้งสิ้นเลยนะครับในเรื่องของจิตใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากจะยังถึงเหมือนกันนะครับแต่ไพ่สุดท้ายในไพ่ขึ้นเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพนะคือมันเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราก็ต้องมีความยุติธรรมเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณงามความดีเรื่องของการกระทำของคุณเองนะครับอยู่ในศีลธรรมและศีลธรรมเนี่ยจะนำมาสู่เรื่องของโชคลาภนะครับนำมาสู่ในเรื่องของโภคทรัพย์นำมาสู่ในเรื่องของการเงินของคุณเองให้มันดียิ่งขึ้นเมื่อปรับจิตปรับใจไพ่ขึ้นเป็นนิพพานหมายถึงการปฏิบัติการถือศีล ในเรื่องของการที่เมื่อเราสวดมนต์นั่งสมาธิมีศีลมีธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มกันนะครับและเป็นสิ่งที่มันดึงดูดในเรื่องของโชคลาภได้โดยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรสุขภาพกายนะครับดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของถ่ายรูปนะครับการที่ มันมีหลายๆอย่างที่มันต้องดูให้ดีในเรื่องของภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะอาจจะมีความเครียดสะสมเยอะนะครับภาพนะครับการถ่ายรูปมันเหมือนกันเก็บความทรงจำเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตมีผลต่อสุขภาพในปัจจุบันของเราได้ด้วยนะในเรื่องความเริ่มต้นคือต้องเริ่มต้นที่จะต้องดูแลร่างกายสุขภาพของคุณให้มากๆแล้วมันเหมือนมันเหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับ ควรที่จะเริ่มต้นรักษาสุขภาพได้แล้วนะอย่าปล่อยปละละเลยเรื่องของสุขภาพกายของคุณเองแล้วก็หมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายไพ่ขึ้นเป็นไดอารี่คือตรวจเช็คร่างกายอยู่ตลอดเวลานะทุกเดือนทุกอาทิตย์ว่าเฮ้ยมันมีอะไรสิ่งผิดปกติในเรื่องของร่างกายคุณไหมในห้วงช่วงนี้และควรจะไปพบแพทย์ไหมควรที่จะไปปรึกษาหมอไหมเพื่อที่จะรักษาร่างกายอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะดูภาวะจิตใจซิสุขภาพใจนะครับไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการจัดสรรนะเรื่องภาวะจิตใจของคุณเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แย่ในใบนี้นะไพ่ขึ้นเป็น nothing นะเป็นเรื่องของจิตใจภายในของคุณเองที่มันต้องหาในเรื่องของความต้องการหาในเรื่องของความรู้สึกหาเรื่องของความสุขให้มันมากยิ่งขึ้นเติมเต็มจิตใจด้วยพลังใจนะครับไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะไพ่ขึ้นพื้นที่เล็กๆนะชื่อบอกชัดเจนว่ามันหมายถึงว่าเราหาความสุขเล็กๆในจิตในใจของคุณเองบางครั้งมันเหมือนเจอตะกอนจิตใจค่อนข้างเยอะทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นคุณต้องมีฐานที่ตั้งในจิตใจจะเป็นเรื่องของสมาธิก็ได้จะเป็นเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้จะเป็นเรื่องของการที่ไปท่องไปเที่ยวหาความสุขให้ตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นการที่เราสร้างความรู้สึกที่ดีการสร้างพลังใจดีก็จะทำให้ไม่ว่าจะกายหรือใจก็จะมีความสุขได้นะครับกายและใจไม่ป่วยง่ายได้ด้วยเช่นกันด้วยรู้ภาวะและสร้างจิตใจที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็รักษาทั้งกายนะเริ่มต้นดูแลสุขภาพกายและดูแลสุขภาพใจของคุณเองให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องของ ไพ่จะเตือนอะไรนะดูซิ ปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของอุปสมบทการเข้าถึงธรรมอยู่ในศีลธรรมนะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นเป็นปีมะเมียนะครับในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะครับหมายถึงความลุ่มหลงนะหมายถึงเรื่องของสิ่งที่มันบดบังพลังงานเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติก็ได้ด้วยเช่นกันดังนั้นในเรื่องของภาวะนะตอนนี้ไพ่ขึ้นเป็นพระราหูอยากจะให้มองว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ขึ้นมามันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ยังบดบังนะพระราหูยังเข้าอยู่ในเรื่องของปัญหาที่เกิดแต่เมื่อสิ่งเหล่านี้มันผ่านพ้นไปเรื่องดีๆก็จะตามมาเหมือนฟ้าหลังฝนที่ พัดพานะครับเรื่องของพายุเข้ามาโหมกระหน่ำเข้ามาจะแรงแค่ไหนสุดท้ายแล้วฟ้าหลังฝนก็ย่อมสวยงามเสมอดังนั้นอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในคุณงามความดีและความดีนั้นจะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและกด Subscribe นะครับใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับเลขมงคลหรือ Lucky Number นะครับของชาวราศีพิจิกดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะไพ่ขึ้นเป็นเลข5เลข4นะพระตรีมูรติเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข2เลข2นะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรามีเลขเหล่านี้นะครับจะส่งเสริมให้เราเกิดความสำเร็จเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อุดมสมบูรณ์นะจะมีพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราไม่ว่าจะติดขัดเรื่องอะไรเมื่อมีเลขเหล่านี้ก็จะสามารถช่วยเหลือให้เราเนี่ย สามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ และเกิดความสำเร็จในอีกอันใกล้นะอีกไม่ไกลสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราทำวอลเปเปอร์ก็ได้นะเป็นรูปพัฒนิวติก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วนำเลขใส่ไปนะครับหรือจะใส่กระดาษแค่เลขก็ได้ไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเสริมดวงกับเราในช่วงนี้นะครับ